เกิดเป็นชายชาติไทย อยู่บนพื้นดินไทย รับหน้าที่ลูกผู้ชาย เข้าสู่รั้วทหาร จากพลเรือน ต้องจับปืนใส่ชุดลายพราง ฝึกหนักหน้าดำทุกวัน
ขอต้อนรับน้องทหารใหม่
ผลัดที่ 1/66 พิมพ์ค่ะ
อาร์ตครับ
วันนี้พิราบคาบข่าวค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูการรับทหารใหม่ ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อาร์ตก็เป็นวันแรกของการรับทหารใหม่พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ
ใช่แล้วครับน้องพิมพ์ เช้านี้ก็เริ่มมีน้องๆทยอยมารายงานตัวกันอย่างต่อเนื่อง เหมือนอย่างด้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ
เพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไร
กองทัพบกขอต้อนรับทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 เข้าประจำการในหน่วยทหารพร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งกระบวนการในการรับทหารใหม่ได้ปรับรูปแบบให้สอดรับกับมาตรการสาธารณสุข ยังคงตรวจคัดกรองโรคโควิด-19 พร้อมกันนี้ยังได้จัดการตรวจคัดกรองสุขภาพกายและสุขภาพจิต เพื่อคัดแยกกลุ่มทหารใหม่เข้ารับการฝึกเบื้องต้น 6 สัปดาห์อย่างเหมาะสมค่ะทั้งนี้หน่วยทหารจะเปิดให้ญาติและผู้ปกครองเข้าเยี่ยมทหารใหม่ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 3 ของการฝึก และจัดกิจกรรม Open House เปิดค่ายรับญาติทหารใหม่พร้อมกันทั่วประเทศในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ
เกิดเป็นชายชาติไทย
ผมชื่อเดชทรัพย์แสงอรุณนะครับ
น้องซับสมัครใจเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
และเลือกลงหน่วยเองด้วย
ใช่ครับ
ลงหน่วยไหนคะ
ทัพภาคหนึ่งครับ
ทัพภาคที่ 1 นะคะ อันนี้ทำไมถึงสมัครใจเข้ามาคะ
ใช่ครับ เพราะว่าอยากเป็นทหารครับผม
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่ามันเท่ดีครับ
มันเท่แล้วหนูอยากได้อะไรจากการเป็นทหารบ้าง
ใช่ครับ ก็การยิงปืนแล้วก็ระเบียบวินัยครับผม ก็ผมไปเรียนต่อ เป็นนายร้อยนายสิบครับ
อยาก
อยากเป็นนายสิบครับอยากต่อยอดต่อไปเรื่อยๆฮะ
ใช่ แล้วก็มีวุฒิการศึกษาให้อีกครับ
ก็
มีเงินเดือน แล้วก็หลังจากออก ประจำการก็ยังมีงานที่สำรองไว้ให้อีกครับ
อ๋อ
แล้วก็วันนี้มาก็เตรียมตัวเตรียมใจ 100% ครับ มีระเบียบขึ้นแข็งแรงขึ้น ออกไปก็มีการงานที่ดีที่มั่นคงครับ วุฒิการศึกษาก็ได้ครับ
ควานทองคือบ้านด้วย
สำหรับขั้นตอนการรับทหารใหม่มีขั้นตอนอะไรบ้างครับ
ครับหลังจากที่น้องนะครับได้ทำการแยกกองพันแล้ว น้องก็จะเข้ามาที่หน่วยครับโดยสถานีแรกของน้องจะเป็นการคัดโควิดขั้นต้นก่อนครับ
ครับ ครับ
จะมีการวัดอุณหภูมิและทำ แบบสอบถามอาการของโควิดขั้นต้นก่อนครับ
ครับ
ถ้าเกิดน้องมีอาการก็จะทำการตรวจ ATK โดยทันทีครับ
ครับ
หลังจากนั้นจะทำการตรวจสอบประวัติก่อนที่น้องจะทำการแยกกองร้อยต่อไปครับ
ครับ
จะเป็นการเก็บของมีค่าครับ หลังจากนั้นจะเป็นการ ตัดผมครับ
ครับ
พอตัดผมเสร็จเรียบร้อยจะเป็นการรับอุปกรณ์อาบน้ำเพื่อพาน้องไปอาบน้ำครับ
ครับ ครับ
เป็นพลทหาร
กองทัพบกให้ความสำคัญกับการดูแลทหารกองประจำการ เพราะถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวของกองทัพบก และได้ปรับนโยบายการดูแลทหารกองประจำการในหลายมิติ อาทิ มาตรฐานความเป็นอยู่ในหน่วยฝึก ส่งเสริมสมรรถภาพร่างกาย ด้านโภชนาการ ด้านของสิทธิและสวัสดิการ ส่งเสริมการศึกษาต่อในระบบกศน อนุญาตลาพักในช่วงวันหยุด และให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ ควบคู่กับการส่งเสริมความรู้ ฝึกทักษะทางวิชาชีพตามความถนัดของทหารใหม่แต่ละบุคคล ควบคู่กับการเพิ่มโอกาสต่อยอดการรับราชการทหารในอนาคต รวมทั้งให้หน่วยทหารดูแล และช่วยเหลือครอบครัวของทหารใหม่ที่ประสบปัญหาด้านสุขภาพและเศรษฐกิจอีกด้วยครับ
ชื่อพิมพ์ครับผมชื่อจริงชื่อณัฐกิจศรีจันโฉมครับ
อันนี้น้องพีมสมัครเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยากเป็นทหารคะ
ก็อยากรับราชการทหารนะครับอยากเพิ่มทักษะตัวเองเพิ่มความสามารถตัวเองเงี้ยครับอยากรับราชการเบิกค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่ได้เงี้ยครับ
อืมแล้วความฝันสูงสุดของน้องคืออะไรคะที่เข้ามาสมัครตรงนี้
นักเรียนนายร้อยจบลครับ
เห็นคุณพ่อบอกว่าชอบทหารมากเลยอยากใส่เครื่องแบบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ได้เข้ามาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ภูมิใจในตัวเองครับแล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนแบบพาตัวเองโดยที่แบบไม่ต้องพึ่งพ่อแม่เงี้ยครับมาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมพี่ๆทหารเป็นไงคะวันนี้พอเข้ามารู้สึกอุ่นใจไหม
ดีครับรู้สึกดีครับ
ไม่กังวลอะไรเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้มาส่งน้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลูกชายใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
อันนี้น้องสมัครใจเข้ามาเป็นทหารเองเลย
ใช่ค่ะน้องมาสมัครเองเลยค่ะ สมัครโดยไม่บอกทางบ้านเลยค่ะว่าจะมาเข้าเรียนมาสมัครเป็นทหารที่เนี่ยค่ะ
โอ้ แล้วตอนที่น้องสมัครรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ก็รู้สึกภูมิใจนะคะเพราะว่า
ดีใจอ่ะภูมิใจตัวเขา
ค่ะเพราะเขากล้าหาญมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิใจมาก
ก็แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้พอน้องได้เข้ามาในรั้วทหารแล้วคุณพ่อคุณแม่อุ่นใจไหมที่เห็นหน่วยทหารให้การดูแลอะค่ะ
อุ่นใจมากค่ะ
ภูมิใจมากเลย
อุ่นใจมากเลยใช่ไหมคะ
รู้สึก ใช่ค่ะแบบ
พอเห็น
ตอนแรกก็ยังรู้สึกกลัวๆอยู่นะคะที่ว่ายังไม่ได้มาเห็นสภาพข้างในแต่ตอนนี้รู้สึกแบบว่าสบายใจมากเลยค่ะหมดห่วงใช่ค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมของการรับทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 ค่ะ ซึ่งก็อยากให้ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนมั่นใจในกองทัพบก ว่าเราจะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดี อย่างน้องคนเล็กของกองทัพบกค่ะ
กองทัพบกขอต้อนรับและขอขอบคุณน้องๆชายไทยที่เสียสละเข้ามาร่วมทำงาน เพื่อดูแลประเทศชาติในช่วงระยะเวลาหนึ่ง มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับกองทัพบก ที่พร้อมจะดูแลทุกคนในกองทัพให้อยู่อย่างมีความสุขครับ พร้อมทำหน้าที่ด้านความมั่นคง และปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนต่อไป เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส วันนี้พิราบคาบข่าว ผมและน้องพิมพ์ก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นพลทหารรับใช้ชาติ2 ปีขอทำดีเพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้องแผ่นดินควานทองคือบ้านด้วยเกียรติทหาร